ป๊าดปลาหมึกเจาะนี่หมึกกระดองนี่แซ่บพี่น้องกรุบๆ
ม้วน อืม
อืม เส้นมึงนี่พี่น้อง เส้นตำนี่คือเก่า มาเด้อครับ อืม หลักความชั่ว
ไม่มีใครดีเท่าลุงหนูแล้วค่ะ
อืม อร่อยดี
อืม
มาเด้อครับพี่น้องมากินตำซั่วทะเลถาดกันครับผม โอ้ย พุ่นนะ สวัสดีครับมาพี่น้องครับวันนี้ได้ตำซั่วทะเลถาดนะพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องไปแซ่บๆน้ำกันนะครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
มามาครับพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่มา จุบาทก่อนเห็นปลาหมึกแล้ว รู้สึกเสียบมือนะ ฮึ อืมพี่น้องมึง พุ่นนะ พี่น้องมึง ป๊าดปลาหมึกเจาะนี่หมึกกระดองนี่แซ่บพี่น้องกรุบกรุบ อืมอืมอืม เจ้า ผักบุ้ง ปลูกเอง เริ่มสาพี่น้อง อืม อืม
ปานนั้นเลยติลุง
อืมครับ
มันปานนั้นเลยบ่
อืมสุดยอดครับ
นี่ นินจาต้องกินกับ
อืม
เส้นขนมจีนจ้า ม้วน อืม อืม
แซ่บป่ะ
สุดสุด
อืม แซ่บเนาะ อืม เส้นมึงนี่พี่น้อง เส้นตำนี่คือเก่า มาเด้อครับ อืม
โอ้โฮ
ครับ
สูนฮอดบาดสุดท้ายเนาะ
อืม หลักความสู้ อืม
คักขนาด ลุงหนุ่ย ไม่มีใครดีเท่าลุงหนูแล้วค่ะ
อืม อร่อยดี อืม
อืม อืม
น้ำนัว มีท่อนคักพี่น้องฝนก็ตกหรือทำท่าตกบ่ตกกันเถอะ อืม อืม มันหน่อยๆมันมัน
โอ๊ย
เสียตาหรือวะ
ไม่อยู่แค่ตา
อืม
โหดนะลุงหนุ่ย แต่ว่าปลาหมึก เอ๊ย แต่ว่าปลาหมึกว่าหั้น ไอ้กุ้งมันมันเด้อลุง
อืม
มันกุ้งมันหลายเนาะ
ผมมันกลุ่มมันหลาย
อืม
ตกใจเบิด อืม สดๆพี่น้องโบ้ย
อืมสายยาน
อย่าเลี้ยงรุดบ่ เดี๋ยวไปกิน
มันมันแสบอ่ะ
กรอบเพื่อนเรียก
ย่าน
มาแต่อุบลพี่น้องเนี่ย กินข้าวน้ำตาหอดบ้านขึ้นรถอยากกินตำรถ ตำซั่วจะตำซั่วจังบานแซ่บ
เบื่อกินดุมแซ่บแซ่บเนาะ
อืม กินอยู่
อุ้ยกุ้งอร่อยมากค่ะกุ้งแบบจุ่งแบบอร่อยเกินน่ะ
อืม
ขออนุญาตกินคำใหญ่นะคะ
คุณโนดไม่แพ้ว่าตัวดอก
อือหือ
พันผักกระบาด อืม
จะลองหักครึ่ง
อืม
พัก
<laughs> ปิ้นแห้งไปหน่อย
อืม อืม
กินผักหลายๆถึงได้มีวิตามินลง
ตอนลุง ถ้าร้านกินผักดอลุงเดี๋ยวลุงกินปลาหมึกกับกุ้งสิบ่
อืม อืมเล่นกรอบๆเนาะ อืม รายการจ้า
กุ้ง
ตำหลายอย่างแต่บ่เบิดเห็นบ่ <coughs> แซ่บ
เอาเอาเอา เอาเอาเอา อืม
ทอดปลาหมึก อืม
อยากนั่งนั่นน่ะ <laughs> ตะเบีย
อยากนำแหล้วเนาะ บ่ชวนเว้ย ขออนุญาตเด้อจ้า
<laughs>
อืม
ครับลูกเนาะ เนี่ยพี่น้องตอนนี้กับตอนแรกได้กินแบบ ห่อนเอาเบิดมือเลย
แต่ตอนนี้อากาศดีมากเนาะ ร่มเย็นเมื่อกี้
ห่อนเอาเบิดมือ
ผัดแคบหมู
งามค่ะกับหมู
ถามแล้วคุณบอกว่ามันแพง มันขึ้นราคาเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดขาย
อืม
อืมจ้า ไปสั่งของอันนั้นน่ะ
พี่จองอ่ะ
สั่งมาเนี่ย
อืม
สั่งมา ซื้ออยู่บ้านนะพี่น้อง บอกว่ามันขึ้นราคา แคบหมูล่ะหนังหมูบ่เอามาเฮ็ดเอง
เขาเลยบอก บอกมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเลยบ่เฮ็ดขายมันขายยากพี่น้องนี่ล่ะเศรษฐกิจ
บันทึก
บ่ดีแต่ว่าขายของบ่ได้แต่ว่าของขึ้นราคาน่ะพี่น้อง บางคนบ่ค้าไม่ค้าก็แย่เนาะพี่น้องแต่เขาเจ้าก็ยังสู้ ห้าบาทสิบบาทก็เป็นเงิน จะจุนเจือครอบครัวไปแล้วพี่น้องขายของ ไปสมัครงานกันเพื่อที่ได้หาสมัครงานได้ได้ข้อมูลเนี่ยบ่ได้สมัครง่ายๆเด้ บ่ได้บ่มีหนี้มีสินน่ะจึงอยู่ได้ ขนาดบ่มีหนี้มีสินยังอยู่ยากอยู่ <laughs> อื เอาพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ครับ เนี่ยแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องแล้วทั้งไก่ทั้งไก่พี่น้อง ใช่ครับผู้ใดกลับบ้านจากสงกรานต์พี่น้องก็ขอให้ร่ำให้รวยได้เห็นงานคดีให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องครับครับมื้อนี้ผมกำลังสาขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพรไปครับสวัสดีครับ
สวัสดี